ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเราด้วยนะคะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเจอกับแนนนะคะ ไม่ใช่แนนโนนะคะ นี่แนนเองค่ะ จากบริษัทเจ้าพระยาคอมพิวเทค วันนี้เนี่ยจะพามารีวิวนะคะ Printer Epson รุ่น TM-T886 กันค่ะ เราไปดูกันเลยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
Printer Epson รุ่น TM-T886 จุดเด่นของเจ้าเครื่องนี้ รองรับการเชื่อมต่อได้ถึง 3 พอร์ตในเครื่องเดียว คือ พอร์ต USB Serial และพอร์ต LAN พอร์ตในการเชื่อมต่อ USB และ Serial เหมาะสำหรับในการใช้เป็นเครื่องพิมพ์ใบเสร็จที่หน้าเคาน์เตอร์แคชเชียร์ การเชื่อมต่อพอร์ต LAN เหมาะสำหรับในการใช้เป็น Printer ครัว สามารถใช้ได้ทั้งร้านค้า ร้านอาหาร ร้านคาเฟ่ ที่มีทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่ ขนาดของเจ้าตัวเครื่องนี้ขนาดกระทัดรัด ติดตั้งได้ทุกพื้นที่ มีน้ำหนักเพียง 1.6 กิโลกรัมเท่านั้นค่ะ ปุ่มเปิดเครื่องจะอยู่ทางด้านหน้านะคะ สถานะไฟสีฟ้าพร้อมใช้งาน ความเร็วในการพิมพ์อยู่ที่ 350 มิลลิเมตรต่อวินาที ระบบตัดกระดาษอัตโนมัตินะคะ ความละเอียดในการพิมพ์อยู่ที่ 180 คูณ 180 dpi สามารถใช้กระดาษใบเสร็จความร้อนได้ 2 ขนาด คือ กระดาษหน้ากว้าง 58 คูณ 80 มิลลิเมตร และ 80 คูณ 80 มิลลิเมตรค่ะ ส่วนกระดาษที่แนน paint มาให้ลูกค้านะคะ เป็นกระดาษหน้ากว้าง 80 คูณ 80 มิลลิเมตรค่ะ
พอร์ตเชื่อมต่อที่รองรับ พอร์ต USB Serial และพอร์ต LAN ระบบปฏิบัติการหรือ OS ที่รองรับจะมี Windows Mac และ Linux
สินค้าของทางบริษัทเรานะคะ รับประกัน 1 ปี Onsite Service เฉพาะกรุงเทพและปริมณฑลค่ะ เรายังเป็นศูนย์จัดจำหน่ายและซ่อม Printer Epson กลุ่มสินค้า TM ด้วยนะคะ หากลูกค้าสนใจหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถติดต่อตามช่องทางด้านล่างได้เลยนะคะ วันนี้แนนขอจบคลิปเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย แนนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของทางบริษัทเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ ไปแล้วไปจริงๆแล้วค่ะ บ๊ายบาย